นามวัดอินไตรนี้ก็คือพระอินทร์นั่นเองนะครับ สร้างเพื่อเป็นแลนด์มาร์ควันนี้จะสำเร็จลงไปไม่ได้ ถ้าขาดบุคคลเหล่านี้ จึงขอเจริญพรแนะนำเริ่มมาจากนะครับ เอาสิแนะนำไปตั้งแต่ฝ่ายซ้ายก่อนเด้อโยมผู้ซ้ายสะก่อน เริ่มแรกเลยมันว่าเฮ็ดบุญน่ะเฮ็ดไปตะไก่ไปหาไก่มันว่าก็สิเริ่มจากพ่อผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าบ้านหนองช้างของเฮาคุณพ่ออนันต์วรรณสิงห์ปรบมือสวดๆให้แน่ นี่ผู้นำกำลังเขามาก่อมาสร้างมาแปลงอุดมั่งถางพงวันใดว่ามอมอยากเฮ็ดอันใดการโยธานำกำลังเข้ามาพัฒนาเนาะครับเนาะ ผู้ต่อไปบัดนี้ผู้ยืนเจินเทินอยู่บุญผู้นำหมายเลข2เราต้องเรียกอย่างนี้นะครับ เพราะว่าระบบการปกครองได้แบ่งอำนาจไปสู่อบตนั่นคือสอบตสุบรรณบุปผาสอบตหมู่5ตำบลหนองแวงบ้านหนองช้างปรบมือ นะครับนี่คือกำลังหลักของมอมเด้ออยากได้หยังอยากเห็นหยังนำกำลังเขามาคิดมาคนมาเฮ็ดไห่มาสร้างแปลงถวายวัดถวายว่าเนาะครับเนาะวัดอินไตรบ้านหนองช้างของเราในห่วง3 ปีที่ผ่านมาเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นดีขึ้นนะครับมาต่อยอดมาสืบสานมาเก็บรายละเอียดที่พ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาเพิ่นสร้างไว้ดีแล้วเฮามาต่อยอดเสริมยอด เก็บรายละเอียดขึ้นให้สวยกริบขึ้นกว่าเก่าอีกเอาละขาดไปไม่ได้ต่อมานะครับกสิ เสียประวัติสอนโยหานะครับเนาะขวัญใจพี่น้องบ้านเฮาผู้บริหารเมจิกแลนด์ดินแดนมหัศจรรย์พร้อมด้วยคุณนาย มอมสิเรียกว่าคุณนายเนาะคุณนายอังคณาอบสุกลิ่นนะครับ ผู้บารมีนะครับเสียประวัติของเราอันนี้ก็สนับสนุนโดยดีตลอดมาเลยคือกันกับ เมจิกแลนด์นะครับเนาะ สิแล้วเบื้องหน้าค่ะก่อนเด้อแบบนี้เนี่ยจากใกล้ไปหาไกลก็ต้องคุณพี่โยมพี่วัชระพ้นผู้เมืองครับผมเนี่ยได้ฉายาว่าผู้ใหญ่บ้านกรุงเทพเด้อนี่เด้อ ผู้ใหญ่บ้านกรุงเทพว่าสันว่าผู้หาผาปาผู้นำผู้ประสานงานผู้ประสานความร่วมมือกะร่วมกันกับทางพี่น้องทางกรุงเทพนะครับเป็นผู้มีหัวคิดริเริ่มสร้างสรรค์ประสานผลงานแนะนำความคิดประสานความร่วมมือต่างๆกับนะครับอาตมาได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะครับแล้วต่อมาสิขาดบ่ได้เลยพ่อบ้านประธานเมืองผู้ปกครองตำบลทั้งสองท่านเลยคุณพ่อกำนันไพบูลย์นาลีไพปรบมือสวดๆแน่ ต่อมาตามติดเลยคุณแม่นายกขวัญใจประชาชนคุณแม่นายกกัลยาณาลีภัยปรบมือซั่วๆเนี่ยดูแลอุปถัมภ์คำชูวัดอินไตบ้านหนองสร้างปานว่าบ้านแต่ของหลวงพ่อพระครู่เวพระครู่กันตศิลาพิรามยังบ่ได้การดูแลอุปถัมภ์ดีสมอมดอกม่อมรู้สึกไปเนาะแต่ว่ากะบ่แม่นยังสั้นดอกนะครับก็คือประสานความร่วมมือมาบันไดกะมาให้มาซอย มาทำบุญมาสร้างมาสมบ่เคยขาดจักเทียสมแล้วนะครับที่ได้เปลี่ยนผู้นำสมแล้วที่มีคะแนนท่วมท้นสมแล้วที่เป็นขวัญใจพี่น้องชาวตำบลหนองแวงของเฮาในห่วงเวลานี้ในยุคนี้ไม่มีใครเกินกำนันไพบูลย์นาลีไผ่และนายกกัลยาณาลีไผ่ครับปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับผม เนี่ยบัดที่นี่ก็คือน้องไส้หลาขวัญใจพี่น้องแฟนเพจแฟนคลับชาวไทย ชาวโลกคุณอะ World Wide Web ไหมล่ะ โซเชียลเน็ตเวิร์ก เบอร์ต้นๆของเมืองไทยใครไม่รู้จักดิว ธีระพัฒน์ยกมือขึ้น ยกเสยว่าท่านว่า เอาบ่ฮู้ก็สิว่าบ่ฮู้ตัวนอกแม่นบ่บ่ฮู้ก็คือบ่ฮู้บ่ผิดนะครับเพราะว่าได้ติดตามโซเชียล ถ้าคนที่ติดตามโซเชียลเน็ตเวิร์กไม่มีใครไม่รู้จักเพจเสื้อผ้าพ่อค้าพาฟินพี่ดิว ธีระพัฒน์หนุ่มเมืองเกินร้อยเมืองร้อยเอ็ดที่เป็นทั้งนักธุรกิจเป็นทั้งเน็ตไอดอลเป็นทั้ง เรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนานาเป็นหมดเป็นยังกะซังอยากจะรุปดังนะครับ <laughs> ดังนะครับวันนี้ก็ได้นำต้นผ้าป่ามาทานทอดให้กับวัดอินไตรบ้านหนองช้างของเราเพื่อตั้งต้นเป็นทุนนิธิพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณยอดมากกว่าแสนบาทปรบมือสวดๆให้ลูกสลาแน่ เป็นคนบ้านสิงห์ไทยแต่ว่ามีสายแน่นสายนั่นเกี่ยวพันกันทั้งญาติพี่น้องกะมาเห็ดมาสั่งกับมอมอายมอมผีไส้บอกเคยขาดจากเทียหาเงินได้เท่าไหร่ขึ้นแท่นเป็นนักธุรกิจพันล้านท่านที่ติดตามเพจของเขาก็จะรู้ดีอยู่แล้วว่าเขาประสบความสำเร็จทางธุรกิจยังไงอย่างล่าสุดได้รางวัลอะไรนะลูกพูดให้หลวงพี่ฟังหน่อยซิอะไรนะ award อะไรนะ ผู้บริหารดีเด่น ของประเทศไทยด้านการประสบผลสำเร็จทางธุรกิจปี 2566 ปรบมือให้หลานไว้เยอะแยะนะพี่น้องไปสมาดีใจกันแท้ เอานี่ก็คือสิ่งที่อยากจะแนะนำอยากนำเสนอในวันนี้แต่ท่านที่ไม่ได้มาก็คือคุณพ่อสายันและก็คุณแม่สะอาดภูหัดสวนไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อเสียสมพรแล้วก็เป็น น้องแม่นบอกก่อนแม่นหลานของคุณแม่กัลยาอีกผู้หนึ่งเนาะน้องสาวก็คือคุณโอวาทคุณพจนีเนาะอันนี้จันทเลศก็คือคนสำคัญอีกคือกันแล้ววันนี้ก็ต้องขอเจริญพรขอบคุณท่านปลัดปกครองอำเภอเกษตรวิสัยด้วยนะครับที่นำกำลังมาต่อจากนี้อาตมาภาพก็จะยืนเฉยๆให้ท่านพ่อผู้ใหญ่บ้านนี่แหละกล่าวสิ่งที่อยากกล่าวเปิดงานในวันนี้เจริญพรพ่อผู้ใหญ่ นิ่งกันเนี่ยบัดทีเนี่ย เจ้านายกับลูกน้องนิ่งกันเนี่ยบัดทีเนี่ย <laughs> เอาเว้าเนี่ยขอพระผู้ใหญ่เว้าเป็นพิธีกรจะเริ่มพร
ครับก็กราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับ ครับซึ่ง มื้อนี้นะครับก็เป็นงาน บุญพระเวทนะครับบุญพระเวทประจำปีแล้วก็มีการบวงสรวงพญาช้างเอราวัณนำนะครับ ซึ่ง บวงสรวงแล้วก็เป็นก็ว่าจะได้จัดทุกปีนะครับเนาะจะได้จัดทุกปีครับฉะนั้นแล้วก็เป็นหน้าเป็นตาให้กับหมู่บ้านหนองช้างของเฮานะครับเป็นงานประจำปีนะครับต่อไป ครับจะเป็นงานประจำปีบวงสรวงช้างเอราวัณ นะครับก็ มื้อนี้นะครับก็มีการแสดงหมอลำ ครับผมก็อยากที่ให้ น้องนุ่งลูกหลานนะครับเนาะ ก็ให้เบิ่งให้แย่งกันบ่อยากให้มีเรื่องมีเล่ากัน คือจังเขาเห็นนะครับเขาเห็นในคลิปในอย่างนะครับอยากให้เบิ่งหมอลำมีความสุข บ่อยากให้ มีการตีกันขึ้นมานะครับเนาะถ้าตีกันขึ้นมาแล้วมันก็เป็นยากนะครับยากเบาความเบาอย่างกันพ่อแม่นะครับก็จะได้เสียเงินเสียทองให้กัน นี่หมอลำจะลำสอดแจ้งนะครับลำสอดแจ้งครับทางคณะหมอลำเพิ่น มีสัญญากันด้วยว่า6 โมงเช้านะครับเนาะถ้าผู้ใด อดนอนได้นะครับก็เบิ่งไปนำกันนะครับฮอด6 โมงเช้าเลยครับมื้อนี้ บ่มีการบ่มีเรื่องมีเล่าอย่างนะครับ เรื่องที่มีเรื่องก็ เขาก็มีเจ้าหน้าที่ ฝ่าย ตำรวจนะครับหรือว่าฝ่ายปกครองของเขามาดูแลในงานนี้อยู่นะครับเนาะถ้าผู้ใดก่อกวนก็สิดำเนินคดีนะครับตามกฎหมายต่อไปนะครับเนาะ ครับส่วนของผมก็คงจะมีเท่านี้นะครับก็สิ ให้ท่านกำนันนะครับผู้ปกครองบ้านปกครองเมืองเขานะครับเป็นได้กล่าว เขาเปิดงานให้นะครับเนาะเป็นเชิญผมมาเมื่อนี้นะครับผมมากล่าวเปิดงานครับก็ขอเรียนเชิญท่านกำนันใจบุญนารีภัยนะครับเนาะครับก็เรียนเชิญนะครับ
ครับ การนมัสการหลวงพ่อพระคุณเจ้าวาดนะครับ หลวงพี่ เสียประวัติ น้องดิวธีระพัฒน์ นะครับท่านปลัด ท่านผู้ใหญ่บ้านท่านนายก ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มา ร่วมงานกับพี่น้องบ้านหนองช้างนะครับเป็นงาน ฉลอง บุญพระเวทเนาะบุญทางงานบุญพระเวทและการฉลอง พญาช้าง นะครับ ซึ่ง พญาช้างเอราวัณซึ่งวันนี้นะครับได้จ้างหมอลำวงใหญ่มาทำการแสดงกับพี่น้องได้ชมกัน ซึ่งท่านผู้ใหญ่บ้านก็นำเรียนไปแล้วว่าให้พี่น้องเขาชมฟรีเนาะแล้วก็แล้วแต่พี่น้องที่ทำบุญใส่บาตรตามกำลังศรัทธา10 บาท20 บาทแล้วแต่นะครับซึ่ง แขกผู้หลักผู้ใหญ่เมื่อนี้นะครับจริงๆแล้วก็อยากให้พี่น้องได้พบปะกับน้องดิวธีระพัฒน์อยากให้พี่น้องได้พบปะกับเสี่ยประวัตินะครับเจ้าของมิจิกแลนด์อยู่นะครับแต่ว่าก็เนื่องจากเวลาจักเล็กจักน้อยเดี๋ยวครับอาจารย์ครับผมอยากให้ พี่น้องได้พบปะกับซึ่งเป็นเสาหลักของพี่น้องบ้านเฮาก็คือเสี่ยประวัติสอนโยหาเจ้าของมิจิกแลนด์เสี่ยประวัติพบปะกับพี่น้องจักน้อยแล้วก็ยังให้น้องดิวธีระพัฒน์ได้พบปะกับพี่น้องอีกซึ่งเป็นบุคคลสำคัญ เนาะ ในเรื่องกฎกติกามารยาทของสังคมเฮากับท่านผู้ใหญ่บ้านก็ได้เว้าให้ชัดเจนแล้วและเมื่อนี้กับท่านปลัดซึ่งเป็นตัวแทนของท่านนายอำเภอ มาดูแล รักษาความสงบโดยตนเองนำกล่าวหวังว่าพี่น้องน้องนุ่งลูกหลานสิให้เกียรติกำนันให้เกียรตินายกให้เกียรติหลวงพ่อหลวงเกียรติ พี่น้องแขกผู้เกียรติอยู่ทั้งนี้แล้วก็ให้เกียรติพี่น้องทุกคนนั่นแหละครับคือ อย่าสร้างความเดือดร้อนรำคาญนับอย่าสั่งให้ก่อกวนให้เสียความรู้สึกใหญ่หมอลำเดือดยุทธทำการแสดงมาเคลียร์ปัญหานับให้พี่น้องวันนี้ลำสอดแจ้งครับถึงเสียเวลาอีกจัก10 นาทีก็คงจะเป็นอย่างเนาะตอนนี้ก็3 ทุ่มครึ่งก็ให้พบปะกับเสี่ยประวัติและก็น้องดิวธีระพัฒน์ต่อครับสำหรับผมก็แค่นี้ครับสวัสดีครับ เสี่ยประวัติครับเชิญครับ
กราบนมัสการ พระเดชพระคุณ แล้วก็เรียนท่านกำนันท่านนายก ท่านผู้ใหญ่บ้าน ท่านสปต ก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านเนาะ ขออนุญาตเล่าสั้นๆเพราะว่าทางนั้นเริ่มโฮมาแล้วว่ายามใดหมอลำสิเล่นเนาะ <laughs> อดเอาครับเพราะว่ากลัวเฮาสิมีงานจังซี่ได้ ผมก็เห็นว่า รอมาประมาณ9 ปี 10 ปี ตั้งแต่สมัยผมเป็นวัยรุ่นพุ่นละอะ เพราะว่าช่วงนั้นเป็นขออนุญาตเป็นตัวแทนกลุ่มหนึ่งที่เฮ็ดผ้าป่ามาเพื่อที่จะสร้างโบสถ์สร้างอุโบสถของเฮาซึ่งปีที่แล้วเฮาก็ได้ฉลองอุโบสถเพียงแต่ว่าปีที่แล้ว ก็ติดช่วง โควิดของเฮาก็เลยบ่สามารถที่จะจัดงานลักษณะแบบนี้ได้แต่ มีผลต่อเนื่องมื้อที่เฮาฉลองโบสถ์เนาะพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัด เพิ่นได้มา แล้วก็ได้แนะนำว่าอยากให้บ้านหนองช้างเฮาเนี่ยมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง สำหรับลูกหลานเฮาได้กล่าวไหว้ก็เป็น พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณซึ่ง หลังจากวันนั้นถึงวันนี้ใช้เวลาประมาณ1 ปีเนาะ ผมรู้สึกว่า ชาวบ้านเฮามีความสมัครสมานสามัคคี เฮ็ดให้มันรู้สึกว่าอบอุ่น ก็เลยอยากเห็นว่ามื้อเนี่ยเฮาจ้างหมอลำมาเนี่ย พี่น้องบ้านเฮาสมัครสมานสามัคคีกันก็คือสิให้หมอลำลำสอดแจ้ง เนาะอยากให้หมอลำลำสอดแจ้ง กับเบื้องต้นก็ต้องขอขอบคุณท่านปลัดปกครองทางอำเภอมื้อนี้ก็ได้ประสานกันเบื้องต้นแล้วท่านปลัดว่าเฮ็ดจังไดก็ได้ผมสิคุ้มให้สอดแจ้งให้ได้อย่าจะมีปัญหาถ้ามีปัญหาผมมาสร้างอยู่ด้วยกันแม่นบ่ ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาหลายเนาะขออนุญาตพี่น้องพบปะกับน้องดิวสักน้อยแล้วก็หมอลำเตรียมตัวเลยนะครับหลังงานเตรียมตัวให้พร้อมเลยครับขอบคุณครับ
ก็สวัสดีนะครับพี่น้องชาวบ้านหนองช้างนะครับนะสวัสดีพี่น้องนะขอเสียงพี่น้องชาวบ้านหนองช้างและประชาชนทุกคนนะครับ เสียงว่าดังหมอลำบ่เล่นนะครับ คันเสียงว่าดังปีหน้าบ่จ้างนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับนะดิวอาจจะใช้ภาษาทางการที่แบบว่าไม่ถูกต้องนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าโดยปกติดิวก็จะใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพนะครับนะก็เป็นคนอีสานนี่แหละครับพี่น้องนะครับเป็นคนบ้านสิงไคนะครับนะพอดีปูเป็นคนบ้านหนองสร้างนะครับนามสกุลภูริตานังนะครับมีโอกาส ได้มานะครับมาร่วมบุญร่วมกุศลน้ำกันโดยปกติแล้วดิวก็เป็นคนชอบทำบุญนะครับนะวันนี้ประสบความสำเร็จกับบอลืมดินที่เคยเดินมานะครับนะเมื่อนี้ก็อยากให้พี่ๆน้องๆนะครับนะมีความสุขในการเบิ่งหมอลำเด้อพี่น้องกันตีกันเด้อครับเด้อไปตีหลังเมนเด้อครับเพราะตายแล้วจะได้เผาเลย ก็ขอให้มีความสุขในวันสงกรานต์นะครับผู้ใดบ่ท่านได้ซื้อเลขกะจ่ายงวดที่แล้วก่อนเด้อครับเด้อจังสื่อต่อ ขอบคุณนะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขเบิ้งหมอลำมวลซืนโฮเซลกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับนะนอนหลับกันให้ได้เงินปืนนอนตื่นกันให้ได้เงินแสนนะครับขอบคุณครับ
เอาละนะครับนี่คือนะครับแขกผู้มีเกียรติพร้อมทั้งผู้ที่มีอุปการะคุณทุกคนทุกท่านเกี่ยวกับการสร้างเทวานุสาวรีย์พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณปรบมือให้ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับผมเจริญพรขอบคุณหลายๆนะครับเอาเจริญพรขอบคุณทุกท่านเด้อบัดนี้เอาช่วงเวลาต่อจากนี้ไปบ่เว้าหลายใหญ่ห่างมั่วแต่กินบักว่ามันศีสาคำทั้งพี่น้องมอบเวทีแห่งนี้มอบความสุขความสำราญใจให้กับหมอลำยอดเด็ดคณะเพชรลำเพลินได้ณโอกาสนี้เจริญพรเชิญครับผม